วันนี้ก็พาในส่วนของผู้เสียหายเนี่ยที่เขาได้แจ้งความไปในวันแรกเนี่ยมาพบทางเจ้าหน้าที่ตำรวจอีกครั้งหนึ่งนะครับโดยที่ประสานท่านอัครเดชพิมลศรีมานะครับท่านผู้ช่วยผบตรนะครับเนื่องจากนะมีทางบิ๊กบอสนะพูดในรายการว่าตอนนี้เนี่ยมีคนที่เขาเรียกว่าอะไรนะมีคนเคยที่เป็นมือรีดมือไถมาจากหลายทั่วทิศทางนะครับ ไปหาบอส แล้วขอขอตังค์นะแล้วบอสก็ให้เงินด้วย ทำให้ทางเขาเรียกผู้เสียหายเนี่ยหลายท่านเนี่ยรู้สึก หวั่นเกรงนะกลัวว่าจะมีคนช่วยเหลือกลัวคนจะมีคนวิ่งคดีให้นะครับแล้วตอนนี้คลิปเสียงเนี่ยมันก็ปรากฏออกมานะวันนี้มันมีโอกาสก็เลยให้ทางผู้เสียหายเนี่ยเขาก็รู้สึกไม่สบายใจอยู่แล้วก็เลยประสานทางท่านผู้ช่วยผบตรเนี่ยนะให้เขาเนี่ยได้มีโอกาสมาหาทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อให้ช่วยตรวจสอบว่าคลิปเสียงเนี่ยอันเนี้ยเป็นคลิปเสียงของใครแล้วทางบิ๊กบอสเนี่ยเข้าข่ายการติดสินบนเจ้าพนักงานหรือไม่นะครับมีตอนนี้มีการวิ่งเต้นหรือมีการ ให้ใครเนี่ยช่วยเหลือทางคดีหรือไม่นะครับนะก็เดี๋ยวให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาตรวจสอบเพราะหลังจากที่ฟังคลิปเสียงเนี่ยโอ้โหมัน ฮึกเหิมจริงๆนะครับนะโอ้โหเนี่ยแต่งตั้งคนนั้นได้แต่งตั้งแล้วไอ้คนนี้ต้องเดินมาเดินตามตูดตุ๊ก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 เหมือนขี้ นะครับนะโอ้โหไม่ฟังแล้วแม่งโคตรเก่งเลยไม่รู้เก่งมาจากไหนนะครับแล้วก็ผมก็สอบถามกับแหล่งข่าวใกล้ชิดเขาบอกว่ามีคนไปบอกกับ ทางทีมนี้ด้วยนะอ่ะผมไม่บอกว่าบอกกับใครนะว่าถ้ามีการเอ่ยชื่อเนี่ย ระวังจะมีคนมาอุ้มนะ โอ้โหยิ่งใหญ่เหลือเกิน นะครับนะแล้วสภาพเนี่ยผมบอกเลยนะถ้าถ้าถ้าคาดว่าเป็นคนไอคนนี้นะ ไม่ได้มีความน่ากลัวเลยนะครับ นะไม่ได้มีความน่ากลัวแล้วก็ไม่ได้รู้สึกน่ากลัวเลยนะครับรู้สึกว่าถ้าสมมติเกรงกลัวไอ้คนนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะกลัวผิดคนนะครับนะก็วันนี้ก็จะเอาให้เป็นตัวอย่างนะครับนะปากปากนี่เก่งอยากจะรู้ว่าของจริงนี่เก่งเหมือนปากไหมนะครับก็เดี๋ยวจะเอาให้หนักเอาให้เข็ดนะครับก็เดี๋ยวฝากให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยหาตัวถ้าหาเจอเนี่ย เดี๋ยวอะไรนะ วันนี้เนี่ยผมเชื่อไอ้ที่บอกว่าเดินตามเหมือนขี้เนี่ยวันนี้ไอ้คนที่พูดถึงเนี่ยเขาไม่ได้เป็นขี้หรอกเดี๋ยวคุณเนี่ยจะเละเป็นขี้เดี๋ยวผมจะบอกให้นะครับ อ่าก็เดี๋ยวให้ทางผู้เสียหายเขาอัปเดตแล้วกันนะครับ
สำหรับเอ๋เองนะ
พูดดังๆหน่อยมา
ค่ะ ค่ะสำหรับเอ๋เองก็ ก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้เสียหายนะคะแต่แต่ก็ไม่เยอะมากนะคะแล้วก็เข้าไปอยู่ตรงนั้นในช่วงเวลาที่สั้นๆแต่สิ่งที่เอสัมผัสได้มากกว่าคนอื่นนั่นคือเอเป็นดาราเอเข้าถึงบอสตัวใหญ่ๆได้มากกว่าคนทั่วๆไปนะคะเอก็เลยมายืนยันตรงนี้ถามว่าเมื่อคืนที่ได้ดูข่าวที่ ที่ หลายๆท่านร่วมสู้กันมานะคะโดยเฉพาะทางคุณกันทางพี่หนุ่มทางหนกระแสเนี่ยนะคะได้สู้กันมาพอจับได้สิบแปด สิบแปด
อืม
คนนะคะเราก็รู้สึกชื่นใจนะคะแต่ถามว่าเรายังกลัวไหมเรายังพวกเรายังกลัวนะคะคุยกันก็คือยังกลัวในส่วนของเทวดา ที่เขาเรียกว่าเทวดาเรียกว่าแบล็คของแบล็คของของคุณพอเขาอะนะคะเราก็ก็กลัวจริงๆแล้วเรารักพอนะเพราะว่ากลัวเขาตาย กลัวเขาช็อกตายหรือกลัวเขาหายไปเรายังอยากให้เขาอยู่ฉะนั้นเมื่อคืนที่เขาโดนจับพวกเราดีใจนะคะว่าเขาปลอดภัยแน่ฉะนั้นสิ่งที่เรายังกลัวอยู่ก็คือการเรื่องของคดีว่ามันจะจะมีการโน่นนี่นั่นหรือเปล่าแล้วทุกอย่างมันก็จะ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 จบด้วยการวิ่งเต้นหรือเปล่าแต่เชื่อว่าผบตรโดยเฉพาะท่านท่านอ้อนะคะท่านท่านอัครเดชผู้ช่วยท่านได้รับหน้าที่ตรงนั้นมาท่านเป็นเป็นนักรบจริงๆท่านคงไม่ปล่อยผ่านและอีกอย่างมีมีกลุ่มบอบบางนะคะที่ทางคุณกันเขาซีเรียสมากอยากจะดูแลอย่างเช่นของคุณคริสอย่างเงี้ยนะคะหรือว่าที่ได้รับเงินไปแล้วรายแรกนะคะค่ะที่นั่งรถเข็นในรายการโหนกระแสนี่ก็รับไปแล้วฉะนั้นใครที่มีกลุ่มเป็นกลุ่มเปราะบางนะคะก็รีบเข้ามาใครที่เดือดร้อนก็รีบเข้ามาแล้วเอ๋ก็ฝากตรงนี้ได้ไหมอ่ะน้องกัน
อืมบางส่วน อืมอ่าว่าเลยครับ
จะโดนจะโดนอุ้มไหมอ่ะ
<laughs> ไม่มีใครกล้าหรอกเคสผมดูแลไม่มีใคร
ทนายว่าไง
ขยายผลได้เลยครับ
กล้าเลยครับ
ขยายผล
มามา
นะคะคือเมื่อคืนที่เห็นโอเคบอสที่เอ๋สัมผัสเมื่อคืนคือบอสปันแล้วก็บอสพอแต่อีกสองบอสที่เอ๋ประสานโดยตรงตั้งแต่แรกนะคะซึ่งซึ่งเมื่อคืนยังไม่โดนนะคะตรงนี้เอ๋ฝากถึงแม่โน้ตพ่อหนุ่มบอสใหญ่นะคะซึ่งติดตัวคุณปันเลยนะคะแล้วประสานกับเอ๋มาตลอดคุณ
ได้อยาก
motivate เก่งมากคุณคุณคุณมีทีมงานน่าจะหลายหมื่นคนหมายถึง downline ของคุณเออยากให้ให้น้องโน้ตให้พ่อหนุ่มติดต่อพี่กันก็ได้ติดต่อพี่กันก็ได้เพราะเราเป็นห่วงเป็นห่วงคุณจริงๆนะคะเป็นห่วงคุณจริงๆเป็นห่วงความปลอดภัยเป็นห่วงความเครียดของคุณกลัวคุณจะเป็นอะไรติดต่อไม่ว่ากันนะ
อืม อืมไม่ว่าไม่ว่าครับมาได้เลย
อ่า <laughs> ก็ติดต่อมาทางคุณกันก็ได้ค่ะเรารับรองความปลอดภัยนะคะเพราะเอเชื่อว่าคุณสองคนสามารถที่จะช่วยเหลือคนอีกหลายแสนคนที่พวกคุณจะทำร้ายเขาโดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจไม่ทราบได้นะคะแต่คุณสามารถช่วยเหลือกลุ่มผู้เสียหายหรือคนที่เดือดร้อนได้นะคะโดยเฉพาะในในสายของของของคุณซึ่งหนึ่งในนั้นมีเออยู่ด้วยแล้วก็มีคุณคริสโตเฟอร์เบญจกุลอยู่ด้วยนะคะเอก็เลยคิดว่าติดต่อมาเถอะค่ะนะคะติดต่อมาเถอะค่ะอย่าให้ต้องมีหมายจับแล้วเรามาช่วยกันว่าทำยังไงให้ช่วยเหลือคนจนนะคะในส่วนของกฎหมายว่ากันไปแต่อย่างน้อยท่านก็ได้ได้ทำกุศลน่ะเออได้มาช่วยให้ให้คนรากหญ้าหรือให้กลุ่มเปราะบางหรือให้ผู้เสียหายนั้นได้รับการเยียวยาได้เร็วขึ้นนะคะคิดให้ได้นะคะพ่อหนุ่มขาแม่โน้ตขา
อืม อืม
ติดต่อคุณกันจอมพลังมาก็ได้ขอโทษนะ
ยินดีครับยินดี
เออ
ครับ
ค่ะก็ก็สำหรับเอ๋ฝากไปอย่างนั้นและอยากให้คดีนี้แบบ
ครับ
ปิดตัวโดยเร็วแล้วก็ฝากถึงท่านผู้ใหญ่นะคะในเมื่อหลักฐานมันชัดเจนขนาดนี้อยากให้ท่านรีบดำเนินการแล้วก็ มีจุดตรงไหนที่พอจะเยียวยาผู้เสียหายได้ก่อนในระดับหนึ่งนะคะอยากให้ทำตรงนั้นก่อนเพราะหลายๆท่าน ที่เสียหายนี้บอกตรงๆเลยค่ะว่า ว่าน่าสงสารมากซึ่งบางท่านเองไม่มีเงินจะกินข้าวแม้จะนั่งรถมาคุณกันเท่าที่ได้ฟังยังแบบ ยังแบบไม่มีอะค่ะต้องพยายามติดติดต่อมาคุณกันก็ ก็มีการช่วยเหลือในการส่งรถไปรับหรือในการดูแลตรงส่วนนั้นเพื่อจะช่วยได้เท่าที่ช่วยนะคะอันนี้เอกก็ต้องฝากถึงทุกคนว่า ท่านใดที่ที่เป็นผู้เสียหายและยังไม่ได้มาแล้วกลัวติดต่อคุณกันจอมพลังค่ะเดี๋ยวเรามาสู้ด้วยกันนะคะแล้วก็ฝากถึงพ่อพ่อหนุ่มแม่โน้ตอีกครั้งนะคะติดต่อกลับมาเถอะค่ะเรามาช่วยกันคดีจะได้ปิดเร็วๆ
อืม
นะคะเพราะท่านอยู่กับคุณพออยู่กับ บอสปัน นะคะแล้วท่านก็อยู่สูงมากแต่เผอิญว่าเมื่อคืนยังไม่เห็นท่านยังไม่เห็นสองคนนี้นะคะและเอกก็เลยมีความรู้สึกว่ารีบติดต่อเรากลับมาเพื่อมาช่วยเหลือคนอื่นกันอย่างน้อยอานิสงส์หรือบุญที่ตรงเนี้ยที่คุณคิดได้มาช่วยเหลือผู้ ผู้เสียหายเนี่ยอาจจะทำให้คุณ ได้มีทางออกในส่วนของคดีได้บ้างไม่มากก็น้อยตามสมควรของตัวบทกฎหมายค่ะ
อืมอ่าโอเคผมเพิ่มขอเพิ่มนิดนึงครับคือตอนนี้ในส่วนของแม่ทีมหลายท่านนะบางคนยังมีความมั่นอกมั่นใจนะครับว่าเอ้ยฉันยังยังแน่นะครับก็วันนี้ผมอยากจะบอกว่าหมายจับที่ออกไปเมื่อคืนสิบแปดคนวงเล็บคือชุดแรกนะครับแล้วทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยเขาคัดค้านการประกันตัวด้วยแต่ได้ประกันไม่ได้ประกันมาอยู่ที่ดุลพินิจของศาลท่านเวลานี้แม่ทีมระดับหัวหัวหรือตัวใหญ่ๆเนี่ยยังพอมีเวลานะครับนะถ้า ท่านเห็นแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยไม่ไหวแล้วเว้ยอยากเข้ามาให้ข้อมูลกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแต่ห่วงเรื่องความปลอดภัยท่านติดต่อมาที่ผมได้นะครับผมยินดีให้ความช่วยเหลือเต็มที่นะครับนะยังพอมีเวลานะก็อ่ะลองคิดดูก็แล้วกันนะครับยังพอมีเวลานะ
เออขออนุญาตนิดนึงค่ะน้องกันค่ะเหมือนคุณพอไปออกโหนกระแสอย่างเงี้ย
ครับ อ่าครับ
อ่ะไปออกโหนกระแสยืนยันว่าเสียงนั้นเป็นเสียงคุณพอเสียงตัวเขาเอง
อืม
แต่ไม่กล้าบอกว่าปลายสายคือใคร
ครับ
แต่พอตกเย็นไปออกอีกรายการหนึ่ง คิดว่าทุกคนคงสังเกตเห็นนะคะกับโหนกระแสเข้าไปถึงร้องไห้โฮค่ะดราม่าซึ่งซึ่งเป็นภาพลักษณ์ของเขาอยู่แล้วนะคะที่เขาไปไหนเขาต้องใช้น้ำตาในการนำทางสู่ความสำเร็จของเขาแต่พอตกบ่ายพี่เห็นอีกรายการหนึ่ง เห็นเขาปฏิเสธทุกเรื่องแล้วก็มีการโต้เถียงกับผู้เสียหาย ค่ะอันนี้มีผล ไหมคะหรือว่าพอเขาได้คุยกับโหนกระแสเสร็จเขาได้คุยกับเทวดาของเขาเขาเลยกล้าที่จะ
อืม อันนี้
มาสู้ตรงนี้ค่ะ
อันนี้เนี่ยเนี่ยผู้เนี่ยผู้เสียหายหลายคนก็คิดได้ไงนะเขาคิดได้เราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาแสดงทำออกไปเนี่ยมันเป็นการแสดงหรือมันเป็นมันเป็นตัวเขาจริงๆนะครับเพราะวันนี้อ่ะแน่ๆแหละ ผู้เสียหายเขาไม่สบายใจแล้วพอมันเกิดลักษณะแบบนั้นออกมาก็เดี๋ยวไปหาความจริงกันนะครับนะไปหาความจริงกันโอเคครับขอบคุณครับ ครับเดี๋ยวไปตึกหน้าน้องตึกหน้า